โพธิยาภูเลสักยานังอันทิวัฒโนเอวัง วิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลัง
ในการที่จะได้พุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นชนะจนในวันนี้โดยคุณสิริพงศ์สิริมงคลและครอบครัวจึงได้ทำการจัดสร้างและได้ประกอบพิธีณการบัดนี้ให้เกิดความสมบูรณ์พูนผลเป็นมงคลทั้งผู้สร้างและผู้บูชาเพื่อสืบทอดพระศาสนาและยังประโยชน์ให้แก่มนุษยโลกต่อไป ทั้งจะได้ขอเชิญพระอรหันต์ทั้งแปดทิศผู้มีฤทธิ์อันใหญ่หลวงขออัญเชิญเข้ามาเป็นดวงธรรมเป็นดวงแก้วสถิตอยู่ในวัตถุมงคลหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นชนะจน พุทโธจะมัชชิโมเสโถ สารีปุตโตจะทักขิเน ปัจฉิเมปิจอนันโท อุตเรโมคลานโกโกนทัญโยปุรพาเกจะพยัพเพจะขวัมปติอุปารีหรติฐาเน อาคะเนเยจะกัสสโป ราหุโลเจวะอิสาเนสัพเพเตพุทธมังคลาโยยตวาปุชิโตโลเกนิทุโขนิรุปัทโว มหาเทโวมหาเตโช ชยโสถีพระวันตุเต
สำเร็จชนะจน